สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับ สมมุติว่าอยู่ดีๆนะครับ มนุษย์ได้หายไปจากโลกนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะโรคระบาดภัยธรรมชาติ หรือภัยจากนอกโลกที่ทำให้เราได้สูญพันธุ์ไปนะครับ ทุกๆคนคิดว่าจะมีสัตว์ชนิดใดที่จะครองโลกแทนเราครับ และพวกมันจะปรับตัวเพื่อใช้เทคโนโลยีของเรา หรือสร้างขึ้นมาเองกันครับ ซึ่งในหัวข้อวันนี้นะครับมีชาวเน็ตนะครับไปตั้งกระทู้ถามครับ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกระทู้มากมายเลย วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ เริ่มจากหากเงื่อนไขบนโลกยังคงเหมือนเดิมหรือว่าคล้ายๆเดิมนะครับ10 ปีแรกนะครับ โลกจะถูกยึดครองโดยหนูและแมลงสาบครับ เมื่อมนุษย์หมดไปนะครับ สัตว์เหล่านี้จะเคลื่อนที่ไปรอบๆบ้านของเราครับ มันจะกินอย่างอิสระและขยายพันธุ์อย่างทวีคูณนะครับ มันจะกินกับทำลายสิ่งที่มนุษย์ทิ้งไว้เบื้องหลังครับ เมื่อเสบียงลดน้อยลงนะครับ พวกมันจำเป็นต้องออกไปสำรวจนอกพื้นที่ที่เป็นที่พักของมนุษย์ที่มันอาศัยอยู่นะครับ แล้วมันก็จะถูกนักล่าครับล่า และมันก็กลับไปสู่ก้นบึ้งของห่วงโซ่อาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ 10 ปีถัดไปจากนี้นะครับ คาดว่าห่วงโซ่อาหารจะค่อยๆก่อตัวขึ้นใหม่อย่างช้าๆครับ เนื่องจากโครงสร้างและที่พักของมนุษย์ถูกฝังอยู่ใต้กาลเวลานะครับ จะมีสัตว์อย่างสิงโต จระเข้ ฉลาม หมี และสัตว์อื่นๆนะครับ ที่อยู่ด้านบนห่วงโซ่อาหารคุมเกมอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับประชากรของเหยื่อและผู้ล่านะครับจะมีความละเอียดอ่อนอย่างมากนะครับ อยู่ในช่วงการปรับห่วงโซ่อาหารชุดใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ และต่อไปอีกอาจจะ100 ปีพันปีหรือหมื่นปีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่สัตว์อื่นๆ ที่มีความสามารถในการเรียนรู้ ปรับตัวและเอาตัวรอด โดยใช้สมองเพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมและสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ จะมาครองโลกแทนเรานะครับ สายพันธุ์ที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะเข้ามาแทนเรา ก็น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่วิวัฒนาการมาจากสายพันธุ์ของลิงนะครับ หรืออย่างน้อยก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีหัวแม่มือนะครับ นิ้วโป้งมีความสัมพันธ์มากนะครับ ความสามารถในการจับวัตถุเป็นสิ่งที่ทำให้สามารถสร้างและใช้เครื่องมือได้ครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ คุณลองใช้มีดกับส้อมโดยไม่ใช้นิ้วโป้งดูสิครับ ลิงชิมแปนซี ลิงโบโนโบ นั้นใกล้เคียงกับเรามากที่สุดโดยพันธุกรรมของมันนะครับ มันมีความฉลาดอย่างน่าทึ่งครับ บางทีชิมแปนซีและโบโนโบนะครับ มันอาจจะเป็นลิงที่มีสังคมมากที่สุดนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นชนเผ่าเลยทีเดียวเลยนะครับ มีการสังเกตลิงชิมแปนซีในป่านะครับ พบว่ามีภาษาพื้นฐานต่างๆ มันสื่อสารกันด้วยท่าทางและเสียงที่มีความหมายเฉพาะนะครับ สมาชิกทุกคนในกลุ่มนะครับที่พวกมันอยู่ และจะแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มครับที่มีนักวิจัยไปศึกษาดูนะครับ อันที่จริงนะครับชิมแปนซีนะครับที่เรียนภาษามือมาบ้างนั้นครับพอจะรู้การสื่อสารระหว่างกันนะครับกับลิงตัวอื่นๆครับเช่นเดียวกับมนุษย์ครับและเป็นที่รู้กันว่าชิมแปนซีนะครับจะสอนสัญญาณที่พวกมันรู้จักกับชิมแปนซีรุ่นลูกรุ่นหลาน เพื่อใช้ในการสื่อสารกันอีกด้วย ลิงสามารถเรียนรู้การใช้เครื่องมือต่างๆ ได้ เช่นค้อนและประแจนะครับ และเป็นที่รู้กันว่าชิมแปนซีป่าทำและใช้หอกดึกดำบรรพ์ได้ครับ ไม่เพียงแต่พวกมันสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถสอนให้ลิงตัวอื่นทำสิ่งนี้ได้เช่นกันครับ พวกมันจะพัฒนาตัวเองจนสามารถครองโลกได้หรือไม่ เมื่อมนุษย์อย่างเราไม่อยู่แล้วนะครับ พวกมันจะทิ้งการห้อยโหนในป่า แล้วนึกถึงการอยากจะถูพื้นขึ้นมาแล้วครับ พวกเราและพวกมันนะครับมีบรรพบุรุษร่วมกันมาประมาณ 6 ล้านปีก่อนนะครับ ดังนั้นจึงเป็นไปได้อย่างแน่นอนที่พวกมันจะมีสติปัญญามากขึ้น มีภาษาที่เก่งขึ้นและอื่นๆ ท้ายที่สุดนะครับ พวกมันก็จะใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่ และอาจจะสร้างขึ้นมาได้อีกนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาที่นานมากครับ และที่สำคัญนะครับ พวกมันจะกินทุกอย่างไม่เลือกเหมือนเราอีกด้วยนะครับ มันก็เหมือนมนุษย์เราเลยล่ะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม บังคับให้เราออกจากต้นไม้ การเอาชีวิตรอดในที่โล่งต้องอาศัยความร่วมมือ การเดินตรง และในที่สุดก็ต้องมีอาวุธใช้นะครับ เมื่อเราออกจากแอฟริกาซึ่งแตกต่างจากเผ่าพันธุ์มนุษย์รุ่นก่อนของเรานะครับ เราเป็นผู้ล่าที่ปลายสุดในทวีปนี้ครับ พร้อมเผชิญสิ่งที่เราพบในการเดินทางอันน่าทึ่งของเราครับ เพื่อตั้งรกรากในส่วนอื่นๆของโลกครับ สิ่งที่ทำให้เราเป็นเช่นนี้คือการเดินทางเป็นทีม และมีอาวุธครบมือนะครับ ทั้งหมดนี้อำนวยความสะดวกด้วยภาษาที่ซับซ้อน ซึ่งทำให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นนะครับ ชิมแปนซีและโบโนโบนะครับ ไม่สามารถออกจากต้นไม้ได้ในตอนนี้ครับ แต่พวกมันสามารถค่อยๆทำเช่นนี้ได้หากไม่มีเรา ตอนนี้เราเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับพวกมันอยู่นะครับ ถ้าไม่มีเรานะครับ พวกมันก็อาจจะมาแทนเราก็ได้ครับ สัตว์สายพันธุ์อื่นๆที่เป็นไปได้มีอีกไหมก็น่าจะมีนะครับ แต่ข้อกำหนดบางอย่างหรือหลายอย่างทีเดียวครับที่ไม่น่าจะเข้ากับสภาพแวดล้อม เช่นปลาโลมา ช้าง สุนัข และนกบางชนิดนะครับที่ทำคะแนนได้ดีมากๆเลยครับ หรือจะเป็นนกแก้วบางตัวที่ฉลาดมากเลยนะครับ และด้วยจะงอยปากและกรงเล็บของมัน มันจัดการสิ่งต่างๆได้ดี แต่นกเหล่านี้ยังลำบากในการใช้เครื่องมือต่างๆนั่นเองครับ หรืออาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้ครับ ถึงแม้มันจะเป็นสัตว์สังคม แต่มันไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันอย่างมากครับ และขาดภาษาใดๆในการสื่อสารกันครับ ฉะนั้นลิงชิมแปนซีและลิงโบโนโบน่าจะเข้าวินที่สุดหากมนุษย์เราได้หายไปจากโลกนี้นะครับ พวกมันอาจจะครองโลกได้ แต่ก็ต้องรอวิวัฒนาการ เหมือนตอนเราวิวัฒนาการมานะครับ เมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนจะใช้เทคโนโลยีของเราไหม กว่าพวกมันจะวิวัฒนาการไปถึงจุดนั้นได้ เทคโนโลยีของเราก็อาจจะเป็นของโบราณสำหรับพวกมันไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วทุกคนมีความคิดว่าอย่างไรบ้างนะครับ สัตว์ชนิดไหนที่จะสามารถครองโลกนี้ได้ หากเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับ ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ